เจ้า
ไม่คิดว่าท่านจอมยุทธหวังอี้เทียนจะจำข้าได้
เจ้าคิดจะทำอะไร
ข้าเอาตัวท่านมา เพราะขืนปล่อยไว้ ท่านอาจจะตายเพราะพิษบาดแผล คนอย่างท่าน ถ้าจะตาย ต้องตายด้วยมือข้าเท่านั้น พิษแมงมุมดำ ข้าตั้งใจทำเพื่อฆ่าท่าน แก้แค้นให้ดวงวิญญาณท่านพ่อ
ข้าไม่ได้ฆ่าจางตง
ผายลม ข้าได้ยินกับหูว่าเจ้าเป็นคนเดียวในสำนักที่ไม่มีป้ายพยัคฆ์เมคา เจ้าคือเจ้าของป้ายที่อยู่ที่ศพพ่อข้า
เจ้าเข้าใจผิดแล้ว
ไม่ต้องพูด ท่านพ่อ วันนี้ข้าจางชุน จะทำการแก้แค้นให้ท่านพ่อขอดวงวิญญาณท่านพ่อ ได้โปรดรับรู้ด้วย
หวังอี้เทียน หวังอี้เทียนกำลังตกอยู่ในอันตรายค่ะคุณชายฉี ฉันเห็นจางชุนจับตัวเขาไป และตอนนี้กำลังใช้พิษแมงมุมดำฆ่าเขา
เจ้าแน่ใจ
แน่ใจค่ะฉันเพิ่งเห็นเมื่อเช้านี้เอง
อีเทียนอาจตายได้
แต่มันก็น่าจะมีทางช่วยได้นี่คะขนาดหวังไห่ยังไม่ตายเลย
ที่ท่านหวังไห่รอดตายเพราะข้าสกัดจุดเอาไว้ได้ทัน หลังจากนั้น ก็ลักลอบกินยาแก้พิษที่จางชุนทำขึ้น พิษแมงมุมดำ คือพิษที่เจ้าเช่าจางตงคิดขึ้น มีแค่สองพ่อลูกนั่นที่รู้วิธีปรุงยาแก้พิษ
แต่หวังอี้เทียนวรยุทธ์สูงส่ง ถ้าคุณชายฉีรีบไปช่วยอาจจะรอดตายก็ได้นะคะ
เขาคงกลับไปไม่ได้แล้วล่ะค่ะ เมื่อคืนไอรินขโมยยาของคุณชายฉีไปกิน ตอนนี้ มันน่าจะกำลังเดินทางไปยุทธภพแล้ว
คุณนลินไปแล้ว
ค่ะ
เป็นไปได้ไงอะ มหัศจรรย์มาก
ฝากติดตามชมละครดวงใจจอมกระบี่ด้วยนะคะ ดูสดออนไลน์และดูย้อนหลังฟรีได้ทุกตอนทางแอป oneD ที่เดียวค่ะ